สวัสดีครับวันนี้เรามาตอนกิ่งขนุนกันนะครับนะ เลือกกิ่งที่ ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ กิ่งเพสลาดหรือว่ากิ่ง กลางๆนะครับนะอ่อนไปก็จะเน่านะครับ ถ้าแก่ก็ ออกรากยากนะครับนะ วันนี้ผมเลือกกิ่งนี้นะครับนะเดี๋ยวตอนให้ดูนะครับ แล้วเราฟันก่อนครับ ใช้มีดคมๆนะครับ โอ้หักเลยโอ้ย <laughs> แรงเกินไปนะครับ เอาใหม่เอาใหม่กิ่งใหม่ กิ่งนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ กิ่งนี้นะครับนะ กิ่งก็เปราะนะครับ ฟันก่อนนะครับใช้มีดคมๆนะ ก็ปอกเปลือกออกนะครับ โอเคครับ ก็ขูดเนื้อเยื่อนะครับขูดท่ออาหารออกให้หมดนะครับ ใช้สันมีดนะครับขูดนะครับ รอบๆนะครับ ขนุนตอนก็ได้นะครับหรือจะใช้วิธีทาบก็ได้นะครับ เขาไม่นิยม ควบแน่นนะครับ โดยการ ตัดกิ่งไปชั้นแล้วควบแน่น ไม่นิยมกันนะครับไปทำให้เน่าง่าย โอเคครับผม เดี๋ยวกรีดหน่อยนะครับกรีดแผลหน่อย บริเวณนี้นะครับ แผลแน่ใจ แล้วก็ใช้ตุ้มตอนนะครับนะนี่ใช้ ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้อย่างน้อย1 คืนนะครับนะ ก็มาบีบให้หมาดน้ำนะครับแล้วก็ใส่ในถุงอันนี้ผมใส่ถุงนี้4x7นะครับนะ แล้วก็ผ่านะครับ แล้วมัดด้วยเชือกฟางนะฮะ นี่นะครับ มัดแน่นๆนะครับ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ กิ่งนี้ตอนโดยไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวอีกกิ่งหนึ่งจะทำแบบ ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราจะใช้น้ำยาเร่งรากนะครับนะเราก็ใช้เนี่ยครับผม เมื่อเราฟันกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะเราก็เอาภูกันนะครับ จุ่มแล้วก็ทาที่แผลนะครับนะ น้ำยาสารเร่งรากที่ทำจาก เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ1ขวดผสม กะปิครึ่งช้อนโต๊ะนะครับนะผสมให้เข้ากันนะครับ ถ้าแล้วเราเอา ภูกันนะครับมาจุ่มแล้วก็ทาที่แผลนะครับนะ เพื่อเป็นการเร่งรากนะครับ ใช้ไม่หมดเราเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับนะเก็บไว้ได้เป็นปีครับผม โอเคนะครับ นี่จะให้ดูกิ่งนะครับที่ผมทำตอนเรียบร้อยแล้วนะครับนะ รากออกเยอะมากครับนะครับนี่กิ่งตอน นี่ตัดมาเมื่อเช้านะครับนี่ตอนไว้2 เดือนแล้วครับเป็น2 เดือนแล้วครับผม ทำมา2กิ่งนะครับ กิ่งนี้ด้วยครับผม โอเค ขนุนตอนก็ได้นะครับหรือจะทาบกิ่งก็ดีนะครับผมวันนี้เราทำผมสาธิตวิธีการตอนนี้ดูนะครับผมนะฮะ โอเค เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ